มาเที่ยวตะกั่วป่ากันไหม มิตรไทยล้อหมุนมุ่งสู่แดนใต้แวะเมืองตะกั่วป่าที่งามเกินใคร ตึกเก่าชิโนโปรตุกีสุขยังคงเล่าเรื่องหวานๆเดินเล่นถ่ายรูปแสงเงาต้องตา เช้าสายบ่ายค่ำผู้คนยังอยู่ใช้ชีวิตตามวิถีไม่เคยหยุดเดิน เดินผ่านสบตารอยยิ้มอุ่นใจไมตรีละมุนดังเป็นบ้านเรา มาเที่ยวตะกั่วป่ากันไหม มันแอนทีมากๆต้องลองสักที โกปีโกปาเป็นสำรสดีประจางอละหอมบากกินกันให้จุกสองอันก็อิ่มใจ
แล้วเนี่ยค่ะ20 บาทสี่อัน
มาเที่ยวตะกั่วป่ากันไหม
Everything is vintage.
อืม
This is ที่นี่ตะกั่วป่าแล้วครับ
ครับ
เมืองแห่งการทำแร่ดีบุก
ครับ
Everything is vintage.
อืม
Vintage vintage มากๆ ตรงไหนไม่ vintage วะเนี่ย
เออแบบว่าวินเทจวินเทจ
อยากดูเอออยากดูความสมัยใหม่มั้ง